สาเหตุที่ ที่มาเรียนครูสมาธิที่นี่ดิฉันก็เคยได้ยินมาก่อนนะคะแต่ช่วงนั้นยังไม่พร้อมเพราะติดภารกิจ บางอย่างค่ะพอดีเพื่อนได้เล่าให้ฟังว่าการไปทำสมาธิที่ที่นั่นมันจะดีนะ ได้ศึกษาได้ได้ความรู้และได้ศึกษาสิ่งที่ถูกต้องมันจะทำให้ชีวิตดีขึ้นเกิดความดิฉันเกิดความสนใจปกติก็ทำสมาธิที่บ้านอยู่แล้วค่ะ และเคยไปบวชชีพราหมณ์ที่วัดเกาะแก้วสามวันค่ะ ตัดสินใจมาสมัครเรียนที่นี่เลยค่ะ ก่อนเรียนก่อนเรียนก็ยังไม่รู้สึกอะไรมากมายเพราะว่าเพราะว่าการทำสมาธิทำให้จิตใจดีสงบไม่ฟุ้งซ่านแต่พอมาเรียนหลักสูตรของพระอาจารย์ ก็รู้สึกแตกต่างไปจาก เคยที่สมัคร ที่ที่ทำสมาธิผ่านที่ผ่านมาค่ะ เพราะพระอาจารย์ท่านได้สร้างหลักสูตรสร้างแนวทางที่ปฏิบัติได้อย่างพอดีคือนั่งสมาธิสามสิบนาทีแล้วก็เดินจงกรมสามสิบนาทีค่ะ เข้ามาสถานที่นี้ทำให้มีความอบอุ่น และทุกคนยิ้มแย้มแจ่มใสน่ารักมากค่ะเป็นกันเองและทุกคนหลังจากได้ทำสมาธิทำให้เป็นคน และเป็นทำให้ดิฉันใจเย็นขึ้นมากปกติก็เป็นคนใจเย็นอยู่แล้วค่ะ พอมาถึงวันหนึ่งดิฉันได้ประสบกับตัวเองแล้วค่ะคือวันนั้นขับรถออกมาจากบ้านแล้วทีนี้จะมีสองคันเขาจะกลับมาก่อนนะคะทีนี้จะมีจอดอยู่สองคันจะออกไปทางโรงเรียนนะคะทีนี้รถรถดิฉันนะคะเบรกไม่อยู่ พอรถเบรกไม่อยู่ทีนี้ดิฉันก็คิดอะไรไม่ออกเพราะว่าจะไปขวาก็ไม่ได้กลัวรถมันจะเลี้ยวรถเลี้ยวมาทางซ้ายอะค่ะก็เลยตัดสินใจ ตัดสินใจ คิดถึง หลวงพ่อคิดถึงหลวงพ่อวิริยานแล้วก็ หลวงปู่มั่นแล้วก็เจ้าพ่อพญาแหลพุทโธพุทโธช่วยลูกด้วยทำยังไงดีและและคิดได้ทันทีว่าเราต้องหักหักมาทางขวาค่ะพอหักรถมาทางขวาเสร็จแล้วทีนี้ปกติจะมีรถผ่านมาทางนั้นเยอะค่ะแต่วันนั้นอะโอกาสวันนั้นอะไม่มีรถเข้ามาเลยค่ะเป็นโอกาสดีมากคือ ก็ดีใจค่ะไม่เสียแรงที่มามาเรียนที่นี่ค่ะรู้สึกว่าได้อะไรหลายๆอย่างที่ มีความสุขแล้วก็ทำให้ชีวิตดีขึ้นนะคะ
ทราบข่าวจาก คณะพี่เลี้ยงที่ ออกไปตรง ตลาด ตลาดหนองปลาเฒ่าค่ะ ได้รับโบชัวร์ตอนแรกก็ อ่านแล้วก็สนใจแต่ว่า คงคงไม่ได้ไปหรอกประมาณนี้ค่ะ แต่เมื่อถึงเวลา ก็ได้มาแล้วก็ คิดว่าอุ๊ยคงไม่จบหรอกอุ๊ยไม่ไปดีกว่าอะไรประมาณเนี้ยค่ะ แต่ก็มีคนเคยทักว่าเนี่ยเดี๋ยวคุณจะได้ไปเรียนสมาธินะ คุณจะได้เจอครูบาอาจารย์ของคุณนะ อุ๊ยไม่ใช่หรอกประมาณนี้ แต่เมื่อถึงเวลาหนูก็ได้มา ถึงจะขาดเรียนบ้าง แต่ก็ จบค่ะ ไม่ค่ะ ก็หนูก็ผ่านจากตรงการมาเรียนไงคะ หนูก็ผ่านแล้วค่ะ เป็นหนึ่งจุดค่ะ ถือว่าหนูจบไปแล้วหนึ่งจุดค่ะ ก่อน ก่อนเรียนนะคะ ปกติหนูก็ทำสมาธิอยู่ค่ะ แต่ว่าหนูก็นั่งไม่ได้นาน แต่พอหนูทำสมาธิแล้ว หนูนั่งได้นานขึ้น แล้วรู้สึกว่าจิตใจสงบขึ้นค่ะ แล้วประสบการณ์จากตัวหนูเอง วันนั้นหนู วันเสาร์หนูคิดว่า อุ๊ย ไม่ไปเรียนหรอก วันนี้ฉันจะขาดเรียน แต่ว่าตื่นขึ้น ตื่นเช้าขึ้นมาหนูรู้สึกหนักแขนข้างซ้ายมาก แล้วหนูคิดว่าจะไปเรียนสมาธิดีไหม หรือจะไปโรงพยาบาลดี แล้วหนูก็ตัดสินใจมาเรียนสมาธิ มานั่งสมาธิเพื่อเอาพลังหมู่ แล้วรักษาโรคได้จริงค่ะ เพราะว่าหนูรู้สึกว่าจากที่หนูหนักแขน อาการหนักแขนของหนูอะหายไป หนูก็ เฮ้ย มันรักษาโรคได้จริงอะ จากที่หนูไม่เคยเชื่อเลย แล้วก็ หลังเลิกงานหนูก็ต้องไปใส่หม้อน้ำ หม้อน้ำค่ะ ก็คือจะ จะมีขนาดที่พอดี ไม่สามารถที่จะโยกได้ ดึงไม่ได้ หนูเปลี่ยนแล้วใส่ลูกยางสลับหน้าหลังซ้ายขวาสลับแล้วทำยังไงก็ไม่ได้ จนกระทั่งหนูนั่งคิดว่าทำไงดี โทรหาคน โทรหาตัวช่วย ไม่มีใครรับโทรศัพท์หนูเลย นั่งคิดสักพักหนึ่ง หนูก็เลยว่า เอ้า สมาธิก็เรียนมาแล้วนะ ตั้งสติแล้วหนูก็เลยว่า นึกในใจ หลวงพ่อต้องช่วยหนูนะ หนู หนูทำได้สิ หนูคิดว่าหนูทำได้ หนูก็ทำได้ค่ะ เพราะว่าจากที่หนูนั่งงงอยู่ตรงนั้นมาตั้งเป็นครึ่งชั่วโมงหม้อเดียวหนูแบบ ไม่ไหวแล้วอะไรอย่างเงี้ยค่ะ หนูท้อแล้ว แต่หนูก็ทำได้ค่ะ
ตอนนั้นนะคะมันทำให้แบบ วันนั้นน่ะที่นั่งสมาธิเกิดอาการแบบนี้แล้ว หลังจากนั้นก็จะไปเดินจงกรมต่อซึ่ง ช่วงที่เดินจงกรมอะค่ะมันจะมีอาการหนึ่งขึ้นมาเหมือนกันเลย แล้วก็เดินไปเดินมา มันจะมีไอเดียเกิดขึ้น แล้วก็มีความคิดเกิดขึ้นว่าเธอต้องทำอย่างนั้นสิ เธอต้องแบบนี้แบบนี้คือมันจะเป็นกระบวนการขั้นตอนว่าสิ่งที่เราอยากทำลึกๆมันคืออะไรนะคะ มันจะทำให้เรา ได้ตรงนั้นขึ้นมา อันนี้คือเข้าใจแล้วว่าอาการปิ๊งแวบที่ที่ทุกคนที่เขาพูดกันนะคะคือเป็นแบบไหน ก็มันเกิดขึ้นมาตอนนั้นจริงๆ เราก็เลยหลังจาก จงกรมเสร็จปุ๊บเราก็มาเขียนโน้ตไว้เลยว่าเออสิ่งที่เราอยากทำคือแบบนั้นแบบนี้ คุณต้องทำแบบนั้นแบบนี้ มันจะเป็นขั้นตอนไปอะค่ะ อันนี้มันสอนให้เรารู้ว่า การที่เรามีสมาธิมันจะเกิดทำให้เรา มี สติ มีวิธีคิดมีกระบวนการทำให้เราคิดต่อยอดไปเรื่อยๆว่าเราจะทำอะไรต่อไปยังไงค่ะความเครียดก็จะลดลงนะคะกับเพื่อนร่วมงานที่เราเคยแบบ เอ่อมองมองเขาเป็นอีกอีกแบบหนึ่งนะคะในทางด้านลบเราก็จะคิดคิดในทางบวกมากขึ้นนะคะ ใจเย็นมากขึ้นให้ความเอ็นดูกับน้องๆมากขึ้นนะคะผู้บริหารเราก็มองว่าเออจากเรามองเป็นลบตอนนี้เรามีภาพบวกแล้วว่าสิ่งที่เขาคิดแบบนั้น เราก็ อาจจะถูกตามที่คิดแต่ว่าเราก็จะไม่ไม่ต้องมองในในลักษณะนั้นอีกต่อไปอะค่ะ
สาเหตุที่ได้มาเรียนสมาธิที่นี่คือคุณย่าเป็นคนแนะนำมาเป็นคนพามาเรียน ก่อนเรียนรู้สึกว่าเป็นคนที่มีอารมณ์ร้อนหงุดหงิดง่ายมาก แล้วก็ไม่ค่อยมีสมาธิไม่ตั้งใจเรียน แต่พอหลังเรียนจบก็รู้สึกว่า อารมณ์ดีขึ้น มีการควบคุมยับยั้งจิตใจมากขึ้น แล้วก็ตั้งใจเรียนมาก มีสมาธิเพิ่มขึ้น แล้วก็หลังเรียนจบหลักสูตรคิดว่าจะไปแนะนำต่อให้เพื่อนๆที่โรงเรียนที่ห้องเรียน